สาม สอง หนึ่งเริ่มครับ
รายการการแข่งขันที่ สิบสอง ถ้วยพระราชทานหุ่นยนต์ซูโม่ หนึ่งพัน กรัม รีโมทควบคุมระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ทีมที่ชนะเลิศได้แก่ทีมจากโรงเรียนสรรพวิทยาคม
ย่ำยี รักกันน้องพี่ทุกๆชีวิตที่เคยเยือนผ่านไป โอ้แม่สอดสวิทยา แดนหันษาพรานใจ